สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Walk with Now ค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับการสนับสนุนจากบริษัท MRP Engineering จำกัดค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกๆท่านมาพบกับโรงงานและคลังสินค้าให้เช่ารูปแบบใหม่นะคะ ซึ่งอยู่กึ่งกลางระหว่างนิคมอุตสาหกรรมภูเขาและทะเล ฟังไม่ผิดค่ะ วันนี้เราจะพามาดูนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ในทำเลทองเลยค่ะ แถมนะคะ เขายังอยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวก entertainment มากมายในจังหวัดชลบุรีเลยนะคะ แถมยังอยู่บนพื้นที่ EEC ค่ะ โรงงานและโกดังให้เช่าของเขานะคะ เหมาะสำหรับทุกกลุ่มธุรกิจเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังอยู่ติดกับถนนมอเตอร์เวย์นะคะ กึ่งกลางทางที่จะไปนิคมอุตสาหกรรมชลบุรีศรีราชาและระยองค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกันที่ไหน เดี๋ยวติดตามกับรายการ Walk with Now ค่ะ และที่นี่คือภูเหมืองปาร์คซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของบริษัท MRP Engineering จำกัด ตั้งอยู่ที่ตำบลเหมือง อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรีค่ะ เดี๋ยวจะขอพูดถึงบริษัท MRP กันก่อนนะคะ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2534 โดยคุณมารุต พรหมเมธซึ่งบริษัทนี้ได้ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในด้านการแปรรูปโลหะภัณฑ์ขนาดใหญ่ โดยมีเครื่องจักรที่ตอบโจทย์กับความต้องการของลูกค้าอย่างครอบคลุมเลยค่ะ ตั้งแต่งานกลึง กัด ใส เจียระไนเจาะ เชื่อมประกอบ งานเชื่อมพอกผิวแข็ง งานพ่นทราย งานทำสี และงานติดตั้งเครื่องจักรจนตอนนี้นะคะ เขาได้รับการพูดถึงในวงกว้างมากๆเลยกับบริษัท MRP Engineering จำกัดค่ะ ซึ่งบริษัท MRP นะคะ เขาก็ได้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะ โดยวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกลนะคะ เขาก็ได้พัฒนาโครงการที่มีชื่อว่าภูเหมืองพาร์คขึ้นมาค่ะ ผันตัวนะคะจากผู้ใช้จริงเป็นผู้สร้างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์นะคะในด้านอุตสาหกรรมมากกว่า 20 ปี บุคลากรนะคะ เครื่องไม้เครื่องมือในการทำธุรกิจในด้านนี้นะคะ เขาก็มีให้อย่างครบวงจรค่ะ รวมไปจนถึงการเลือก location ในการตั้งโรงงานนะคะ เขาก็คิดมาให้หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแปลนรายละเอียดของที่นี่กันเลยนะคะ ที่นี่นะคะเขาจะตั้งอยู่บนเนื้อที่กว่า 200 ไร่ด้วยกันค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะคะ ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของโรงงานปฏิบัติการ MRP ค่ะ ส่วนที่2นะคะก็จะเป็นส่วนของโครงการภูเหมืองพาร์คค่ะ ซึ่งโครงการภูเหมืองพาร์คนะคะก็จะแบ่งออกเป็น 3 แบบ 3 ไซส์ให้เลือกด้วยกันค่ะ แบบแรกนะคะก็จะเป็นแบบ SME Factory ค่ะ มีขนาดพื้นที่ 1,500 ถึง 2,500 ตารางเมตรค่ะ แบบที่2นะคะไซส์ที่ 2 ก็จะเป็นแบบ Smart Factory ค่ะ มีขนาดพื้นที่ 3,200 ถึง 3,300 ตารางเมตรค่ะ และแบบสุดท้ายนะคะ แบบที่ 3 ค่ะ เป็น Build to Suit ค่ะ โรงงานและคลังสินค้าสั่งสร้างตามความต้องการของลูกค้าค่ะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนนะคะ ได้ตามความต้องการของลูกค้าได้เลยค่ะ แต่ส่วนที่เราอยู่กันตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนของล็อบบี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะจะประกอบไปด้วยห้องประชุมห้องสัมมนานะคะ
ก็สามารถมาใช้พื้นที่ตรงนี้ได้เลยสำหรับลูกค้าที่เช่าโรงงานหรือว่าคลังสินค้าค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าโรงงานให้เช่าแบบ Smart Factory กันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปดูกันภายในโรงงานเลยค่ะ เรามาอยู่ภายในโรงงานให้เช่าแล้วนะคะ ความพิเศษของโรงงานให้เช่าของเขานะคะ ก็คือคุณสามารถที่จะเช่าเพียงครึ่งโรงงานก็ได้ หรือจะเช่าเต็มพื้นที่ก็ได้ค่ะ เพราะว่าภูเหมืองนะคะ ก็คิดมาแล้วให้ตอบโจทย์กับความต้องการนะคะ การที่เราจะหาขนาดโรงงานให้เหมาะสมกับประเภทธุรกิจของคุณนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยค่ะ โดยโรงงานให้เช่านี้นะคะ มีพื้นที่รวมแล้ว 3,200 ตารางเมตรค่ะ ภายในนะคะจะมีพื้นที่ใช้สอยสูงสุดถึง 2,000 ตารางเมตร ภายนอก 1,200 ตารางเมตรค่ะ
ขนาดคลังสินค้านะคะ มีความกว้าง 50 คูณ 30 เมตรค่ะ พื้นของเขานะคะเป็น Floor Hardener ค่ะ แข็งแรงทนทาน สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 3 ตันต่อตารางเมตรเลยค่ะ
สแปนของเสาเขานะคะก็มีความกว้างถึง 14 เมตรเลย และในทุกโรงงานนะคะจะมีการติดตั้งเครนขนาด 10 ตันมาให้ และลูกค้าสามารถที่จะขอเพิ่มได้สูงสุดถึง 30 ตันเลยค่ะ ห้องน้ำนะคะออฟฟิศนะคะ หรือว่าจะเป็นระบบแสงสว่าง ระบบไฟฟ้านะคะ ก็มี 220 โวลต์ 380 โวลต์ค่ะ รวมไปถึงระบบสาธารณูปโภค ก็เตรียมพื้นที่มาให้คุณสามารถเข้ามาประกอบกิจการภายในโรงงานได้เลยค่ะ และต่อไปนะคะเราจะพาไปดูโกดัง warehouse ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะเป็นการออกแบบร่วมกันระหว่างลูกค้าภูเหมือง และทีมงานภูเหมืองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเขาก็ได้เปิดใช้บริการอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว อยากรู้ว่าเป็นยังไง สวยงามแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะคือ Warehouse Built to Suit ค่ะ ซึ่งมีการออกแบบร่วมกันนะคะ ระหว่างลูกค้าและทีมงานของภูเหมืองค่ะ ก็สามารถที่จะออกแบบนะคะ ให้โกดังของคุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด ด้วยประสบการณ์นะคะของทีมงานภูเหมืองนะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการออกแบบนะคะ และในเรื่องของการก่อสร้างนะคะ เพื่อให้คุณประหยัดเวลาประหยัดต้นทุนนะคะ ประหยัดวัสดุต่างๆนะคะ และสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ อย่างตัวอย่างนะคะ ลูกค้าของเรานะคะ ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับโลจิสติกค่ะ มีการขนส่งสินค้านะคะ รับเข้ารับออกสินค้าตลอดทั้งวันเลยแล้วก็มีการออกแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นระดับนะคะของพื้นที่การทำงาน เราก็จะทำให้สูงให้เข้าสามารถเข้ากับรถขนส่งได้นะคะ ก็จะมีการเทรดของเข้าออกได้อย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็ประหยัดเวลามากที่สุดค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ก็มีการออกแบบร่วมกันนะคะ ระหว่างทีมงานภูเหมืองและลูกค้าค่ะ ในส่วนของ flow การทำงานนะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มีการช่วยออกแบบนะคะ flow การทำงานในพื้นที่ของโกดังแห่งนี้ ให้ทำงานได้มีประสิทธิภาพค่ะ ก็ถือว่าเป็นจุดแข็งนะคะของภูเหมืองของเราเลย ที่จะตอบโจทย์นะคะ ช่วยเหลือลูกค้าที่อยากจะมีโกดัง ให้ตอบโจทย์กับธุรกิจของคุณนะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษานะคะ กับทีมงานภูเหมืองของเราได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ กับโรงงานและคลังสินค้าให้เช่าที่เราพามาดูกันในวันนี้ค่ะ กับโครงการภูเหมืองปาร์คค่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ตามช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ แต่ใน EP หน้านะคะ เราจะพาทุกๆท่านไปพบกับโครงการที่ไหนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้กับรายการ Walk with Now ของเราด้วยนะคะแต่ตอนนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ